สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกของ Ufun ค่ะ Ufun ให้มากกว่าที่คุณเคยรู้จักด้วยแพลตฟอร์มที่กำลังมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ดิฉันต้องตานะคะ เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูแนวโน้มของธุรกิจที่มีการเติบโตมากที่สุดนะคะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่านะคะ หน้าเว็บต่างๆนะคะ จะมีการขายสินค้าซื้อสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตกันมากขึ้นนะคะ อย่างที่เรารู้จักนะคะ อย่างเช่น อเมซอน ดอท คอม นะคะ อันนี้ก็จะมีการซื้อขายสินค้าเช่นเดียวกัน รวมถึง eBay นะคะ ในรูปแบบของการประมูลสินค้าค่ะ และเว็บของคูปองนะคะ ที่จะเป็นส่วนลดที่พักนะคะสำหรับทุกท่านที่สนใจนะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ รวมถึงแพลตฟอร์มของในส่วน Google และก็โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ตอนนี้เห็นได้ว่านะคะ ธุรกิจของ อีคอมเมิร์ซ ในเรื่องของการซื้อขายสินค้าเนี่ย มีจำนวนมากขึ้นเลยนะคะ และแพลตฟอร์มที่จะมาแนะนำทุกท่านให้รู้จักและสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ค่ะ Ufun นะคะ เราแบ่งให้สำหรับคนที่ชอบซื้อนะคะ มีช่องทางสำหรับผู้ที่ชอบขาย และมีช่องทางสำหรับผู้ที่ชอบขยายเครือข่าย และผู้ที่ชอบลงทุนค่ะ คนที่ไม่ชอบชวนใคร ไม่ชอบประชุม ไม่ชอบขาย ไม่มีเวลา ก็สามารถที่จะมาศึกษาข้อมูลกับเราได้ค่ะ สำหรับ Ufun Store นะคะ ก็เปรียบเสมือนห้างขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีสินค้ามากมายนะคะ ที่เป็นสินค้าแบรนด์เนมให้ทุกท่านได้จับจ่ายซื้อหาได้นะคะ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดค่ะ สำหรับแบรนด์สินค้ามากกว่า หกสิบ แบรนด์นะคะ ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่กับ Ufun Store แล้วนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในระหว่างเจรจามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gucci หรือ Tag นะคะ ก็มีสินค้าให้ทุกท่านได้ซื้อหากันบนเว็บไซต์ของเราแล้วค่ะ เรามีรางวัลการันตีนะคะ เป็นรางวัลความเป็นเลิศนักลงทุนทางการเงินเอเชียแปซิฟิกค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้รับรางวัลทางการค้าบนอินเทอร์เน็ตค่ะ เรามีพรีเซนเตอร์สาวสวยนะคะ เป็นมิสมาเลเซียนะคะ ที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Ufun ค่ะ นอกจาก Ufun Store ของเราแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของ UfunProperty นะคะ UfunGold นะคะ ซื้อขายทองคำได้นะคะ และก็ U Bonus ค่ะ ที่จะเพิ่มมูลค่ากำไรให้กับนักลงทุนค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ สี่ บอร์ดบริหารของ Ufun กันค่ะ ท่านแรกนะคะ มิสเตอร์ นีโอ อองค่ะ ท่านเป็นเจ้าของบริษัท Ufun นะคะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าของเหมืองทองคำขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ท่านที่สองนะคะ มิสเตอร์ไบรท์ลีนะคะ ท่านเป็นคนเขียนระบบให้กับตลาดหุ้นและตลาดหลักทรัพย์นะคะ รวมถึงเขียนระบบให้กับบริษัทเครือข่ายดังๆเลยค่ะ หลายๆแห่งเลยนะคะ ก็เป็นที่รู้จักกัน ท่านที่สามค่ะ ดรดาโตวาเลนนะคะ ท่านก็เป็นสุดยอดของนักการตลาดและนักประชาสัมพันธ์ที่สร้างแบรนด์ให้กับธุรกิจชั้นนำหลายๆแบรนด์ค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะ คือดาโตเทเนียเตนะคะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในระบบ e-share marketing นะคะ ที่นำระบบ e-share ค่ะ มารวมกับ e-commerce ได้สำเร็จนะคะ และทำให้ Ufun ค่ะ กลายเป็นยุคที่ ห้า ของแพลตฟอร์มใหม่อีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เรายังมีทีมบริหารนะคะ คนรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จอีกหลายท่านนะคะ ที่ดูแลในแต่ละประเทศ รวมถึงในส่วนของประเทศไทยด้วยนะคะ ขณะนี้นะคะ Ufun ได้ขยายไปถึง ยี่สิบ กว่าประเทศทั่วโลกนะคะ และเราก็มีมีบริษัทในเครือของ Ufun นะคะ ในส่วนของ Ufun Club นะคะ Ufun Store dot com U Token นะคะ รวมถึง UfunProperty Ufun Media ค่ะ และในอนาคตนะคะ เรายังมีในส่วนของ UfunBank และก็ Ufun Barter Trade ด้วยนะคะ สำหรับ Ufun Center นะคะ เรามี Center ที่ขยายไปประเทศต่างๆในทวีปเอเชียนะคะ เรามีสำนักงานอยู่ที่จาการ์ตานะคะ ฮานอย สิงคโปร์ค่ะ มาเลเซียนะคะ แล้วก็ฮ่องกงนะคะ และอีกหลากหลายที่เลย สำหรับประเทศไทยนะคะ ประธานที่ปรึกษาบริหารระหว่างประเทศนะคะ และเป็นประธานที่ปรึกษา Ufun ไทยค่ะ คือท่านพลโทอธิวัฒน์สุนปานนะคะ ท่านยังเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยค่ะ เป็น Worldwide President ของเรานั่นเองนะคะ และเรายังได้รับเกียรติจากอาจารย์ประมาณเรืองวัฒนวณิชนะคะ ซึ่งเป็นนักกฎหมายชื่อดัง มาเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายให้กับบริษัทของเราด้วยค่ะ เราได้ทำการจดทะเบียนกรมการพัฒนาธุรกิจการค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มีตึกสำนักงานเป็นของตัวเองนะคะ รวมถึงตั้งในบริเวณของชุมชนค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ ใกล้กับเซ็นทรัลบางนานะคะ สนใจก็มาแวะชมได้นะคะ ที่ Head Office กรุงเทพนะคะ สำหรับ Ufun นะคะ ยังได้รับรางวัลดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์ค่ะ มั่นใจได้ว่านะคะ ท่านจะได้รับความยุติธรรมในการร่วมธุรกิจกับเราอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับการเปิดบัญชีหรือเริ่มต้นเป็นสมาชิกกับเรานะคะ เราก็จะแบ่งเป็นแพ็กเกจต่างๆให้ท่านได้เลือกนะคะ อย่างเช่นแพ็กเกจหนึ่งดาวค่ะ อยู่ที่ ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะคะ สองดาวอยู่ที่ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ สามดาวอยู่ที่ ห้าพัน ยู เอส สี่ดาว หนึ่งหมื่น และ ห้าดาวอยู่ที่ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งแพ็กเกจต่างๆเหล่านี้นะคะ เรายังมีแต้มนะคะ ที่เราเรียกว่า Product Point นะคะ ท่านสมัครแพ็กเกจที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อย ท่านก็จะได้รับ Product Point ห้าร้อย เหมือนกันค่ะ S Point นะคะ ใช้เป็นส่วนลด ห้าร้อย ยู เอส เช่นเดียวกันค่ะ และ U Point สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ เราก็มีแพ็กเกจพิเศษค่ะ เป็นแพ็กเกจบ้านนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ กับ สามแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ได้บ้านเป็นของตัวเองฟรีๆค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังได้บินาปูลี่ค่ะ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในเครือของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่ก่อสร้างสถานที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิและอีกหลาย ๆ ที่ทั่วโลกนะคะ มาจับมือกับ Ufun ค่ะ เป็นพันธมิตรที่จะร่วมสร้างอาณาจักรนะคะของอสังหาที่บางปูค่ะ คือบางกอกมารีนารีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ โดยที่ Ufun นะคะได้เข้าร่วมถือหุ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และมีบินาปูลี่ที่ดูแลเรื่องของการสร้างโครงการ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมีนักธุรกิจชาวจีนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โครงการนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตั้งอยู่ใกล้กับสุวรรณภูมิค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ ใช้เวลาเดินทางน้อยด้วยนะคะ สาเหตุที่ทำไม Ufun ถึงเลือกกรุงเทพนะคะ เพราะว่ากรุงเทพเป็น center ของประเทศเอเชียนะคะ ที่เดินทางไปมาสะดวกนะคะ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็เอื้ออำนวยกับการทำธุรกิจด้วยนะคะสำหรับแพ็กเกจนะคะ อย่างที่แจ้งให้ทราบกันเมื่อสักครู่นะคะ เรามีในส่วนของ P-Point ให้นะคะ ดิฉันยกตัวอย่างอยู่ที่ invest ที่ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ท่านจะได้เป็น P-Point นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ใช้ไปทำอะไร ใช้ซื้อสินค้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านเว็บไซต์ ยูฟันสโตร์ ดอท คอม ค่ะ และ S Point นะคะ ก็ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ ใช้เป็นส่วนลดแทนเงินสดค่ะ อาทิเช่นนะคะ ท่านซื้อสินค้าในหน้าเว็บ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ แต่ยังขาดเงินสดที่เหลือนะคะ เพราะว่าสินค้ามีมูลค่าถึง สองพัน นะคะ ท่านก็สามารถใช้ P Point หนึ่งพัน นะคะ บวกกับ S Point อีก หนึ่งพัน นะคะ เท่ากับท่านไม่ต้องควักกระเป๋าสตางค์เลยทีเดียว และนอกจากนี้ค่ะ เรายังแถม U Point ให้อีกนะคะ U Point เอาไปทำอะไรนะคะ เราให้ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามแพ็กเกจนะคะ เมื่อท่านลง หนึ่งพัน ยู เอส เราให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ U Point ค่ะ ใช้ลงทุนซื้อขาย U Token U Token คืออะไรนะคะ หลายๆคนคงเริ่มสงสัยแล้ว U Token นะคะ เป็นรูปแบบใหม่ของสกุลเงินดิจิตอลค่ะ ซึ่งเราใช้ระบบ Ubarter Trade นะคะ โดยที่มี U Token เป็นระบบ Digital Currency ค่ะ ก็เปรียบเสมือนสกุลเงิน Bitcoin นะคะ ที่หลายท่านอาจจะเคยรู้จักกันมาแล้วนะคะ โดยที่ Ufun นะคะ มีการสำรองทองคำค่ะ ให้กับหน่วย U Token นะคะทำให้ U Token เนี่ยมีมูลค่าจริงในตลาดค่ะ สามารถนำไปซื้อขายสินค้าต่างๆที่อยู่ในระบบของ Ufun ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น UfunProperty UfunGold ต่างๆนะคะ รวมถึงการมีการควบคุมปริมาณการออกหน่วย U Token ค่ะ โดยที่นะคะเรามี U Token Reserve ค่ะ เป็นผู้ที่ ควบคุมปริมาณการออกหน่วย U-Token นะคะ โดยดูจาก demand และ supply ของตลาดค่ะ รวมถึงเรายังให้โบนัสคูณสองเท่าให้กับสมาชิกคลับทั่วโลกด้วย ความแตกต่างระหว่าง Bitcoin กับ U-Token นะคะ สังเกตได้นะคะ Bitcoin เกิดมาแล้ว ห้า ปี แต่ U-Token เกิดขึ้นมาแล้ว หนึ่ง ปีค่ะ เรามีสำนักงานใหญ่นะคะ มีการจัดการที่มีระบบค่ะ มีห้างช้อปปิ้งออนไลน์เป็นของตัวเอง มีการดำเนินระบบแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ มีการดำเนินธุรกิจแบบ โอ ทู โอ และ Member to Member มีการจ่ายโบนัส และที่สำคัญคือมูลค่าของ U-Token นะคะ ขึ้นเร็วกว่า Bitcoin ค่ะ ในช่วง หนึ่ง ปีเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเรายังมีการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงมีการลงทุนในระบบทองคำอีกด้วยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าความแตกต่างของ U-Token และ Bitcoin ชัดเจนมากเลย U-Token ในระบบของ Ufun สามารถซื้อขายในการตลาดของ Ufun แลกเป็น เอส พี เพื่อกลับเป็นส่วนลดแทนเงินสดได้ นำไปแลกซื้อขายทองคำได้ แลกเปลี่ยนซื้อขายเป็นค่าเงินได้กับสมาชิก Ufun ทั่วโลก นำไปซื้อ Property ได้ และที่สำคัญในอนาคตเรายังใช้ในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาได้ด้วยนะคะ ความมั่นคงของ Ufun นะคะ เราเห็นได้เลย เพราะว่าตอนนี้ Ufun นะคะ ได้ทำสัญญา เอ็ม โอ เอ นะคะ ร่วมกับธนาคารนะคะ เพื่อที่จะมีผลผูกพันสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะคะ อันนี้ก็ทำให้แสดงถึงธนาคารว่าเริ่มยอมรับในตัวของ Ufun แล้วจึงกล้ารองรับมูลค่าของ U-Token ค่ะ ค่ะ เรายังมีพิธีต่างๆนะคะ ในการมอบเอ่อ U-Token ด้วยให้กับธนาคารนะคะ นอกจากนี้เรายังทำเพื่อการกุศลค่ะ เรามอบเงินบริจาค สี่หมื่น U-Token นะคะ ให้กับมูลนิธิบรรเทาภัยพิบัตินานาชาติด้วยค่ะ เพื่อช่วยเหลือสังคมในโลกนะคะ มูลค่านะคะของ U-Token นะคะ จะมีการเพิ่มขึ้นเมื่อ volume ถูกซื้อทั้งหมดนะคะ โดยมูลค่าจะเพิ่มขึ้นทุก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง จุดนะคะ อย่างเช่นในตารางนะคะ จาก ศูนย์จุดสองหกสาม เป็น ศูนย์จุดสองหกสี่ ค่ะ ตาม volume นะคะ จากผู้ที่ต้องการซื้อและผู้ที่ต้องการขายค่ะ นอกจากนี้นะคะ ราคาขายจะเพิ่มขึ้นตามอัตราการเติบโตของตลาดนะคะ ยิ่งซื้อมากนะคะ volume ก็จะยิ่งถูกขายได้หมดค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เรายังมีการให้โบนัสคูณ สอง เท่าให้กับ U-Token อีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่า U-Token เป็น Passive Income ที่ให้รายได้ร่ำรวยอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ รายงานการตลาดของมูลค่า U-Token นะคะ เราเปิดให้ทุกท่านได้เปิดดูออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ได้เห็น Total ของ Volume ที่ถูกขายในตลาดวันต่อวันนะคะ เรามีระบบ Ubarter นะคะ คือการซื้อขายสินค้านะคะ ผ่านหน้าเว็บไซต์บริษัทนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูบาร์เตอร์เทรด ดอท คอม นะคะ สามารถลงประกาศซื้อขายสินค้าได้ฟรีค่ะ เราใช้ U-Token ในเป็น การแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะคะ ผ่านหน้าเว็บไซต์บริษัทค่ะ บริษัทคิดค่าอัตราธรรมเนียมการโอนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ สำหรับอีกระบบหนึ่งคือ Ubarter เอ็ม ทู เอ็ม นะคะ Member to Member ค่ะ เป็นการซื้อขายสินค้าระหว่างสมาชิกด้วยกันเองนะคะ ในกลุ่มนะคะ บริษัทจะคิดค่าอัตราธรรมเนียมการโอนเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ อย่างเช่นคุณโน้ตนะคะ จากประเทศไทยเองก็ใช้ Barter นะคะ คือ U-Token เนี่ย แลกซื้อในราคา แปดหมื่นสามพัน ได้รถมินิคูเปอร์มาเป็นเจ้าของอย่างง่ายๆนะคะ รวมถึงรถเบนซ์นะคะ ร้านอาหารและร้านโทรศัพท์มือถือนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเพิ่มขยายกันไปเรื่อยๆนะคะ U-Bonus นะคะ U-Bonus คืออะไร คือเว็บไซต์สำหรับสมาชิกนะคะ ได้ตรวจสอบ U-Token ณ ราคาปัจจุบันนะคะ และ U-Token ทั้งหมดค่ะ U-Bonus นะคะ จะแสดงถึงจำนวนเงินต่างๆนะคะ ที่เราได้ผลกำไร และรวมถึงการนำออกนะคะ ว่าสามารถจะถอนได้โดยตรงนะคะ หรือว่าซื้อขายกันเองระหว่างสมาชิกได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ ที่ต้องนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม ห้า หก ห้า ค่ะ เราก็จะมาให้คำแนะนำและปรึกษาในเรื่องของ U-Token ให้ชัดเจนค่ะ ในตอนนี้นะคะ U-Token ก็ยังมี Cash Card นะคะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะทำบัตรค่ะ เพราะว่าตอนนี้จะซื้อขายง่ายๆ U-Token นะคะ รูดซื้อของหรือสินค้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ แผนรายได้ของ Ufun นะคะสำหรับผู้ที่ลงทุนในแพ็กเกจต่างๆนะคะ หนึ่งรหัสเราจะเปิดได้ เจ็ด จุดนะคะ ซึ่ง เจ็ด จุดนี้ทำให้ท่านได้รับรายได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสาม ล้านเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอย่างที่แจ้งตอนแรกนะคะ นักลงทุนเนี่ยไม่ต้องรักษายอดค่ะ ไม่ต้องต่ออายุ ไม่ต้องชวนคน และแถมมีสินค้าให้เลือกช็อปทั่วโลกเลยนะคะ ในส่วนของค่าแนะนำ ค่าทีม ค่า matching และยอดขายทั่วโลก ส่วนจะรายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ ติดต่อต้องได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม ห้า หก ห้า ค่ะ ในรูปแบบของการตลาดนะคะ เรามีค่าแนะนำที่จ่ายให้ทุกท่านได้ทุกวันนะคะ มีค่าบริหารจ่ายทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ และโบนัส matching จ่ายทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ ตามรายได้ของคนที่เราแนะนำนะคะ เรามีระบบรองรับสำหรับผู้ที่สนใจทำธุรกิจอย่างรวดเร็วนะคะ และมั่นคงค่ะ ระบบนี้ชื่อว่าระบบ สองสองเจ็ด ค่ะ สองข้อ สองคน เจ็ด วันค่ะ ข้อแรกคือสมัครสมาชิก หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ และข้อที่สอง แนะนำสมาชิก สองคน หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ ภายใน เจ็ด วันค่ะ ทำไมจะต้องให้ทำแบบนี้นะคะ ดูง่ายๆมากค่ะ เพราะว่า เจ็ด วันเนี่ย เราได้ค่าแนะนำและค่าบริหารทีมถึง แปดพัน กว่าบาทนะคะ ดังนั้นนะคะ เดือนที่หนึ่ง การบริหารทีม สิบหก คน จะทำให้เรามีค่าบริหารทีมถึง สี่หมื่ มื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะสำหรับเดือนที่สองเห็นไหมคะ จะขึ้นตามจำนวนเลยนะคะ เดือนที่สี่ สิบล้านห้าแสนบาทบวกบวก มันเป็นไปได้อย่างไรนะคะ หลายท่านคงสงสัยติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์ค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ หลายท่านคงสงสัยในเรื่องของธุรกิจ Ufun แล้วนะคะ ก็สามารถโทรหาต้องได้นะคะ ติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม ห้า หก ห้า นะคะ เราพร้อมที่จะมีทีมที่ปรึกษาธุรกิจนะคะ ที่คอยแนะนำในเรื่องของการลงทุนการเงินและความร่ำรวยนะคะ อย่างต่อเนื่องค่ะ ยินดีและร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ